กฎธรรมชาติไตรลักษณ์
ครับ
ที่แสดงถึงลักษณะเป็นสามัญธรรมดา3ประการ เริ่มต้นด้วยอนิจจัง
ครับ
ความไม่เที่ยง เนี่ยเรารู้กันทุกคนที่นั่งอยู่ที่เนี่ย แต่เราไม่เอามาศึกษา ไม่เอามาใคร่ครวญไม่เอามาฝึกปฏิบัติ นั่นก็คือต้องมานั่งดู ดูเข้าไปที่ไหน ดูเข้าไปที่ข้างใน ที่ข้างในความรู้สึก ให้มองเห็นว่าไอ้สภาวะของความไม่เที่ยง ความเป็นอนิจจัง คือความเกิดขึ้นตั้งอยู่สักหน่อยนึงแล้วก็ดับไป แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปเนี่ยมันจริงหรือเปล่า ที่เขาว่าเป็นกฎธรรมชาติ อันแรกเราอาจจะเริ่มถามด้วยการถามตัวเอง จริงไหมจริงไหมเนี่ย ถ้าถามเนี่ยจริงหรือเปล่า
ตอนนี้ต้องตอบว่าจริงแล้ว
จริง แต่ว่าจริงได้ปากใช่ไหมเพราะว่าเราเข้าใจด้วยสมอง
ครับฮะ ครับ
ว่าจริงมันเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราไม่เอามาใคร่ครวญมันก็จริงแต่ปาก แล้วพอผัสสะมามันก็เอาเรื่องกับไอ้ผัสสะแล้วก็เป็นทุกที
อา ครับ
นี่เพราะเรายังไม่ได้ศึกษาด้วยวิธีการปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติเราต้องย้อนเข้ามาดูข้างใน และการย้อนเข้ามาดูข้างในเนี่ยเอาที่ชัดที่สุดที่เราพิสูจน์ด้วยตัวเองได้ ดูอนิจจังของตัวเรา เห็นไหม
เห็นครับ
เห็นอยู่ตลอดเวลาว่ามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่เราไม่เคยคิด แล้วเราก็บอกว่ามันธรรมดา แต่ไอ้ธรรมดาเนี่ยเรายอมรับไหมใจของเรายอมรับความเป็นธรรมดาอันนี้ไหม ไม่ยอม
ไม่แล้วครับ
ถ้ายอมแล้วก็ไม่ต้องไปตกแต่งประดับประดากันใช่ไหมแต่นี่เรายอมแต่ปาก
ครับ
แต่ใจมันไม่ยอม ใจไม่ยอมก็เพราะมันไม่ได้ศึกษา มันจึงไม่เห็นความจริงของธรรมชาติ และผลที่สุดมันก็แตก สลาย
ครับ
ไม่กลับคืนสู่เดิม ที่จะให้เหมือนเมื่อสาว20หรือว่าหนุ่ม25เป็นไปไม่ได้ นี่คือศึกษาจากไอ้ตัวเองจากความเป็นจริงของเรา นี่คือจากสิ่งที่เป็นวัตถุนะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งเราก็อาจจะศึกษาจากเหตุการณ์ในชีวิต เหตุการณ์ชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องไปเอาชีวิตคนอื่น เพราะชีวิตของเราเรารู้เราผ่านมาเองประสบเอง เราพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตเราเอาที่เราประทับใจที่เราจำได้ ทั้งในทางดีคือทางที่ถูกใจ แล้วก็ทั้งในทางที่ไม่ถูกใจที่ทำให้ทุกข์ทนหม่นหมองนักเนี่ย เอามาดูเอามาศึกษา ว่าไอเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตนั้น ทั้งที่ เศร้าหมอง ทั้งที่ชื่นชมยินดี รักษาไว้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยสักอย่าง
เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์
ใช่รักษาไว้ไม่ได้ อะไรที่แหมมันถูกใจเราก็อยากให้มันอยู่ มันก็ไม่อยู่ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามันไม่อยู่มันไปเนี่ยเมื่อไหร่ มันไปตามเหตุตามปัจจัย พอมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้น มันก็เปลี่ยนแปลงไป ทั้งในทางดีและไม่ดี ไอ้ที่เราไม่ชอบที่เราเกลียดก็เหมือนกัน มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยอีกเหมือนกัน